แล้วนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชาวเยอรมนีเขามองว่า ยูเครนเองเนี่ยควรที่จะสละดินแดนให้กับรัสเซียคือมีผลสำรวจความคิดเห็นเนี่ยประมาณ 47% ด้วยกันที่มีการส่งเสริมแนวคิดนี้ประมาณ 41% มีการต่อต้านนะคะขณะเดียวกันพอไปถามว่าเชื่อไหมว่ายูเครนเนี่ยจะสามารถที่จะเอาชนะรัสเซียได้ประชาชนมีความคิดเห็นประมาณ 69% บอกว่าไม่เชื่อว่าจะสามารถเอาชนะรัสเซียได้นะคะขณะเดียวกันไปดูเรื่องของการที่ชาวเยอรมนีเนี่ยเขามองว่ารัฐบาลกลางของเขามียุทธศาสตร์ที่มีการไตร่ตรองไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบอาวุธให้กับทางด้านของยูเครนชาวเยอรมนีส่วนใหญ่มองว่า 73% เนี่ยไม่เชื่อนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการไตร่ตรองมีการคิดเป็นอย่างดีแล้วในการส่งอาวุธให้กับทางด้านของยูเครนค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีอิกนาซิโอ คาซิสนะฮะแห่งสวิตเซอร์แลนด์นั้นออกมาพูดถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีเดนิชไมฮาวผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยไปแถลงในเวทีประชุมนานาชาติว่าด้วยการฟื้นฟูยูเครนซึ่งจัดขึ้นที่เมืองลูกาโนของสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 4 ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาคือตอนนั้นผู้นำยูเครนเนี่ยครับก็คือเดนิชไมฮาวนั้นเนี่ยบอกว่าสหรัฐสหภาพยุโรปแล้วก็อังกฤษรวมถึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไปอายัดทรัพย์สินของรัฐบาลและก็พลเมืองของรัสเซียเอาไว้จำนวนมหาศาลเนี่ยนะ
อืม
ราวๆ 3-5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเงินเหล่านี้ควรส่งมาให้ยูเครนนะ
ค่ะ
ส่งมาให้ยูเครนเพื่อเอามาเป็นทุนในการซ่อมแซมฟื้นฟูประเทศนะครับที่ได้รับความเสียหายจากการถูกรัสเซียนั้นรุกราน
อืม
ล่าสุดปรากฏว่าประธานาธิบดีอิกนาซิโอคาซิสนะบอกว่าการคุ้มครองบุคคลจากอำนาจรัฐคือสิ่งสำคัญและการยึดทรัพย์ผู้ใดก็ต้องมีพื้นฐานกฎหมายรองรับดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้เนี่ยคือมันจะต้องไปตรวจสอบว่าทรัพย์เหล่านี้ ได้มาอย่างไร
อา
นะมีที่มาที่ไปตามคำที่มีการกล่าวหาไหมแล้วไม่ใช่จะไปส่งให้กับใครก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะมันมีกฎหมายรองรับคือพูดง่ายๆจะไม่ส่งให้ยูเครนตามที่ยูเครนร้องขอแต่ต้องมีการตรวจสอบถ้ามันไม่ได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องก็ต้องคืนเจ้าของเขาไป
อืม ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่ผู้นำของสวิตเซอร์แลนด์นั้นออกมาบอกกับทางด้านผู้สื่อข่าวนะครับคือเป็นการสื่อสารตรงไปยังทางด้านเดนิชไมฮาวนายกรัฐมนตรีของยูเครนครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปดูที่บริเวณเกาะงูกันหน่อยก่อนหน้านี้นะคะหัวหน้าเสนาธิการของประธานาธิบดียูเครนอันดรีเยอร์มักเนี่ยเขามีการโพสต์คลิปวิดีโอก็คือมีทหารยูเครนเนี่ยประมาณ3นายด้วยกันนำธงชาติยูเครนเนี่ยขึ้นไปปักที่บนเกาะงูหลังจากที่กองทัพของรัสเซียนั้นได้ถอนกำลังออกไปปรากฏว่านะคะเมื่อเวลาประมาณสักตี 5ตามเวลาท้องถิ่นอันนี้คือธงยูเครนที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่ามีการรายงานแบบนี้ว่ามีเครื่องบินของกองกำลังการบินแล้วก็อวกาศของรัสเซียนะได้ยิงขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยเข้าไปโจมตีในบริเวณเกาะงูทันทีแล้วก็ส่งผลให้ทหารของยูเครนส่วนหนึ่งเนี่ยถูกสังหารด้วยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้สั่งให้กองทัพรัสเซียนั้นซ้อมรบใน